27 ธันวาคมครับ นี่ผมอยู่ใน ร้านอเมซอน เขาเรียกว่าชื่อเต็มอะไรไม่รู้นะ ก็มีน้ำตกที่สวยงามอยู่นะ มีนกแก้วอยู่ข้างบน2ตัว มีปลาคาร์ฟน่ารักน่ารักอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ อยู่ใต้น้ำตกเพียบเลย อ้าวแล้วแม่น้ำปิด อ๋อ น้ำ เหมือนแรงดันน้ำไม่พอ มาแล้วนะแรงดันน้ำมาใหม่แล้ว เมื่อกี้เสียงปลากระโดดนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยดีนะ ข้างล่างเขาก็มีกระจก ตรงนี้ที่นั่ง จะเป็นกระจกอยู่ด้านล่าง แต่ว่าน้ำมันกระจกไม่ค่อยใสเท่าไหร่
พี่รู้แบบว่า
ลิน
พี่รู้แบบว่าทำไมเนี่ยหลินถึงเนี่ยหลินเป็นคนที่ใส่ชอบมาบรรยากาศอะไรเนี่ยนะ
ธรรมชาติชอบธรรมชาติ
แล้วใช่ แล้วพี่ดูเนี่ยดูร้านเนี่ยเขาจัดรูปเนี่ยเสด็จพ่อรูปอะไรเนี่ยหลินให้พี่ดูเก็บบรรยากาศเนี่ย
ไหนๆตรงไหน
พี่เก็บบรรยากาศให้หลินเนี่ยแล้วไปช่วยเนี่ยติดปลาติดอะไรเนี่ยแล้วมันเป็นจุดขายเนี่ย ถึงร้านหลินเป็นหงส์หยก
มันตลกดีคือน้ำมันเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวไม่พุ่ง
เออ <laughs>
มันมีเครื่องปั๊มแสดงว่าแรงดันน้ำไม่พอ
เออ เออหลินพาพี่โชคเนี่ยแล้วคนมานั่งอะหลินย้ายเนี่ยสปาหลินนะเนี่ยแล้วหินเนี่ยฮะ ที่มันเพิ่งเปิดนะปตทที่เนี่ยสังเกตนะพี่โชคมากับหลิน
ตรงนี้คือที่ไหนศาลายา
ศาลายาที่กำลังบูมตอนเนี้ยบูมมากถ้าหลินถึงบอกพี่โชคไงบอกว่า หลินน่ะชอบเป็นคนเก็บ ความโชคดีของหลินพี่รู้ว่าเมื่อกี้หลินน่ะถ้านั่งขายของทั้งวันวันหนึ่งอะกว่าจะได้เป็นพันไม่ใช่นี่ค่ะนี่ลูกค้าสั่งฝักบัวหลินน่ะเมื่อกี้หลินก็มาส่งน่ะหลินไม่เคยเสียเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอ บันทึกรายการแป๊บนึง
อ่ะพี่ไปบันทึกรายการพี่แบบ
ก็เป็นอะไรที่สวยงามสวยงามมากคือในบรรยากาศที่แบบว่า น้ำตกเล็กๆพอประมาณนะครับ พอดีมาธุระกับเพื่อนนะก็ ถ้าสำหรับคนที่ชอบน้ำตกนี้มันจะมีเหมือนตะไคร่น้ำเกาะอยู่ด้วยนะแต่ตอนนี้ก็ตลกอยู่อย่างว่าน้ำตกมันมาขาดขาด ตอนนี้ก็หยุดไปอีกแล้วเนี่ย เขามาใหม่แล้วเนี่ย ก็ตลกดีนะ ทีแรกผมก็นึกว่า มีคนมาปิด ก็เอ๊ะกำลังจะถ่ายทำมันปิดทำไม เหมือนสวนเล็กๆนะครับที่มีธรรมชาติอันงดงาม สำหรับคนรักธรรมชาติแค่ได้ยินเสียงน้ำตกแค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วล่ะ โอเคก็ ในนี้ก็เป็นจุดพักดื่มน้ำดื่มกาแฟ ร้อนหรือเย็นของ ร้านอเมซอนนะครับสวัสดีครับ